จะทำไปอะ
อืม อืม
เอาจริงๆเลยนะน้องพี่เนี่ยทำงานมาก่อนพี่ใจที่สาขาโลตัสรังสิตพี่เพิ่งย้ายมาเชื่อไหมงานพี่กระฉูดอะ
อืม อืม
แบบ
ปังมากเลยเหรอ
แบบไม่อยากเชื่อแบบ
เชื่อเถอะ <chuckles>
ห้าเดือนพี่ไปอยู่ที่นั่นเดือนเดียวลูกค้ามาจองพี่ห้าคน
อืม
พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่างานพี่จะขนาดลูกน้องสาวบอกว่าใจมึงไปทำคิวมันพูดเองนะ
อืม
โคตรเฮงเลยบอกเงี้ยทิปพี่ก็ได้
อืม ทิปก็ได้อืม
จริงจริงธรรมดาพี่นะเดือนหนึ่งได้ห้าร้อยนี่พี่ได้สิบห้าวันพันห้า
ว้าว
เดือนหนึ่งพี่ได้สามพันอ่ะ
ว้าว
พี่จดเลยอะบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เชื่อเถอะ
จริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คิ้วเศรษฐีมหาเฮงถุงเงินเนินทรัพย์มี
แล้วงานเนี่ยไม่รู้มาได้ยังไงนักหนาแบบ
อืม
จริงเรื่องงานนี่พี่บอกเลยว่าใช่คิ้วเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยอาจารย์ญาดาใครไม่เชื่อพี่เชื่อ
ใช่ เชื่อแล้วค่ะ เชื่อทุกคนทุกคนที่ทำเขารู้
เพราะว่าพี่อ่ะพี่พี่ได้ได้สัมผัสกับตัวพี่เอง
อืม
คิ้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดวงตกถ้าสมมติถ้าเราไม่ทำมันเหมือนเสริมโหงวเฮ้งให้เราจริงๆเรื่องงานนี่พี่บอกเลยว่าดีมาก
อืม อืม เอ่อ ที่อาจารย์ญาดาทำคิ้วให้นะเป็นราคาที่แพงมาก แล้วก็เป็น วี ไอ พี มาก ขึ้นไปทำอยู่ชั้นสอง แล้วก็เป็นคิ้วเศรษฐีมหาเฮง มันไม่ใช่คิ้วไก่กาอาราเล่ มันจะบอกถึงความยาว มันจะมีบอกถึงความยาว ความหมายของความยาว มีถุงเงินเนินทรัพย์ ซึ่งปกติแล้วเขาจะต้อง เราต้องเน้นนะ ให้เนินทรัพย์มันชัดเจน ให้ถุงเงินมันชัดเจน แล้วเก็บเงินให้อยู่ใจ เออ อันเนี้ยถุงเงินพี่ไม่มีเลยค่ะ คิ้วพี่ลามเต็มลูกตา ทีนี้ตอนที่พี่มาหัวสิวก็เต็มหัวคิ้วนะคะ
อือฮึ
รอยหลุมก็เต็มคิ้วพี่ แล้วคิ้วพี่ก็ลึกลกๆเลอะเทอะพี่จนยาต้องบอกพี่ลืมตาขึ้นมันไม่สดใส ลืมสิ ลืมสิ นี่ลืมแล้วเหรอ จำได้ไหมที่ยาพูด จำทุกคำเลยนะ ของยาจำได้ทุกคำ
ใช่
อ่า บอกว่านี่ลืมตาแล้วเหรอคะ นี่ลืมแล้วเหรอคะ มันไม่สดใสเอาซะเลย อ่า ตอนทำคิ้วนะ ถ้าเป็นเด็กเขาจะรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็รู้สึกไม่ ไม่ฟิน ไม่ enjoy กับงาน อืม แต่กับยาใช้ความอดทน กับ กับพี่ใจ ใช้ความอดทนคือ
พี่เจ็บ
อ่า
พี่ไม่อดทนเองเรื่องเจ็บอ่ะ
พี่ไม่อดทน เพราะพี่ขี้กลัวขี้เจ็บ แต่ตัวยาเองอ่ะ เป็นคนขี้อดทนกับพี่มาก ขี้งอแงก็สารพัด เป็นพี่ใจขี้งอแง
อืม
ขี้เจ็บ ขี้งอแง ขี้กลัว ขี้ไม่มั่นใจ ขี้เศร้า ขี้เบื่อ ขี้หน่าย เอ่อ ต่างๆ รวมกันพี่ใจมีครบนะ แล้วมีความรู้สึกแบบเวลาสักคิ้วเนี่ย ทั้งเล็ง ทั้งกลัวไม่ติดผิว มีรอยสิวเต็มหน้า ผิวหนาผิวนะ แล้วรับผิดชอบความสวยงาม สิ่งที่ได้ยินตอนกลับมาก็คือมีคนทักว่าสวย แต่มีบางคนจะบอกว่าใหญ่ แต่ความเป็นจริงยายจะยืนยันนอนยันตีลังกายันอีกครั้งว่าคิ้วเราไม่ได้สักใหญ่เกินหน้าคน เพราะเราไม่ได้บอกว่าสักใหญ่แล้วได้เงินใหญ่ตาม หรือว่าได้เงินเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ มันเป็นคิ้วเดิม ถ้าถ้ายาไปสักลดลง คิ้วพี่เกิดขึ้นมาท่วมคิ้วเดิมที่เรา ไอ้คิ้วใหม่ที่เราสัก มันก็ไม่ต่างอะไรกับทำคิ้วเล็กๆอยู่ภายใต้ขนเต็มตาไปหมด ถูกไหมคะ แปลว่าถ้าพี่ใจไม่กันคิ้วเหมือนที่ทำมาเนี่ย ถ้าทำคิ้วเล็กกว่านี้ คิ้วที่สักไปถูกห่อหุ้มไปด้วยขนทั้งหมด ที่ไม่มีทรงเต็มลูกตา เนาะ
แล้วตะกี้เนี่ยสมมติที่อาจารย์ญาดาทำแล้วขนมันขึ้นมาเยอะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะตั้งแต่อาจารย์ญาดาไปสามเดือนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันก็ยังขนแบบเหมือนเราขนเยอะอะอาจารย์ญาดามองอย่างนั้นป่ะ
อ่า แล้วทีนี้ครู
เหมือนเราขนดกอ่ะ
ทีนี้ครูยาดาก็ไปกันคิ้วออกเมื่อกี้ เปิดเนินซับขึ้นให้สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ
เออ
แล้วทำให้มันดีขึ้น แล้วก็รู้ว่า อ่า ที่เดินมาเมื่อกี้ ทีแรกบอกเข้ม แล้วมาขอเติมสีช็อกโกแลต หน้าตีค่ะ หน้าตีมากค่ะ ไม่รู้อะไรก็นอนเงียบๆ เพราะว่าอาจารย์ญาดาจะบอกให้ว่าสีช็อกโกแลตจะจะดำแล้ว ดำกว่าผมคุณอีก อืม ดำกว่าสีลูกตาคุณอีก เพราะว่าคิ้วที่มีอยู่แล้วนี่คือเยอะแล้วต้องลดลง ลดสีลง แล้วก็ท้องคิ้วเนี่ยทำให้ดูเข้มจริงๆเขาเขียนสีนะ เวลาที่เขาแต่งหน้านะ อาร์ติสเขาแต่งหน้าให้นางงามหรือนางแบบหรือว่าเจ้าสาวเขาก็จะทำให้หางมันเข้มปลายๆ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เน้นเนินตาพี่ใจไม่มีจุดเด่นเลย เพราะว่าบอกไว้เลยว่าตาเศร้า ชั้นตาเนี่ย คิดดูว่าผิวตาเนี่ยมันเป็นตรงช่วงเป็นผิวตาขอโทษนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาล คือมันเป็นคล้ำๆอะพี่ไม่สดใส เพราะฉะนั้นโหงวเฮ้งส่วนเนี้ยที่ยาจะปรับ ทีนี้เวลาที่เราปรับแล้วเรามีความเชื่อนะ มันจะมีความศรัทธา มีความเชื่อ มีความภูมิใจและดีใจนะ มันจะส่งผลให้ความเฮง เฮงอะไร การสักคิ้วแล้วเฮงเหรอ หนึ่ง สวย มองไปเวลาไหนมันก็ดูมีดีมีเสน่ห์
มันมันสดชื่นอ่ะ
ถ่ายรูปก็ขึ้น
มันสดชื่น
อ่า ถ่ายรูปก็ปังปังกว่าเพื่อน
มันสวย มันสวย
อ่า
มันเด่นอ่ะ
อ่า ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ ลูกค้าพูดยากก็กลายเป็นพูดง่าย ลูกค้าที่ไม่อยากจะควักก็ควัก เข้าใจไหมคะ มันจะมีความเฮงอยู่ระดับที่เจรจาง่ายขึ้น อะไรที่ยาก อ่ะ ในชีวิตอะไรที่ยาก ในวันนั้นอะไรที่ยาก อยากอะไร อยากแล้วส่งโปรแกรมจิตเข้าไปว่า โอ้ อยากให้ลูกค้าคนนี้ซื้อคอร์ส อยากให้ลูกค้าคนนี้มีความสุข อยากให้ลูกค้าคนนี้จ่ายสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง เราโปรแกรมจิตออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งออกไปแบบในใจเราต้องการอะไรเนี่ย และผลมันจะออกมา มันประมวลผลมัน มันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีกว่าไม่ได้ลุ้นเลยนะพี่ใจ ถูกไหมคะ ความเฮง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคิ้วโหงวเฮ้ง
พี่ไม่ได้ขอลูกค้านะแต่ลูกค้าเข้ามานะ
เออ
ไทยออยทุกคน
ใช่ไหม
พี่ไม่เคยขอ
อืม
ไทยออยไทยออยจนเขาบอกอีใจมึงมีของอะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอ เขา เขาบอกว่านี่เล่นของหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้คุยกับลูกค้าเลยใช่มึงทำอะไรมาปะเนี่ยผู้ชายนะบอกผู้ชายเป็นคนพูดกับพี่นะ
เออ อืม
บอกเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เดือนนึงคุณเล่นของปะพี่หนูยังไม่ได้คุยกับลูกค้าเลยลูกค้าเข้ามาเอง
อ่า เออ เออ
ขอไทยออยไทยออยไทยออยสามชั่วโมง
โอ้โห เลิศ
บอกเจ้าพระคุณเอ้ยวันนี้ขอเบา <laughs> อาจารย์ญาดาเชื่อไหมพี่เหนื่อยอ่ะ
แสดงว่างานเยอะจนขอเบางานเหรอ
เออเขาแบบไม่ไหวอ่ะพี่เหนื่อย
โอ้พี่ตายแล้วพี่ใจพี่ใจเป็นอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
พี่เหนื่อยแบบผมมาวันผู้ชายมาผู้หญิงมา
เออ
สามชั่วโมงเอาอีกแล้วเหรอบอกเงี้ยพี่ใจไปเล่นของอะไรมา
นี่มาอีกแล้วเหรอพี่ใจเมื่อก่อนอยากได้งานใช่ไหม
ใช่แต่นี่มันเยอะเกินไปไงมันแบบมันแบบ มันเยอะอะอาจารย์ญาดามันไม่ไหวอะมันจะคลานออกจากห้องอ่ะ